สวัสดีครับ วันนี้วันพฤหัสบดีที่ เก้า กันยายน สองห้าหกสี่ นะครับ รายการเด็ดอสังหาของเราก็มาพบกับท่านในทุกวันจันทร์และพฤหัสนี้อย่างนี้นะครับ หวังว่าท่านจะได้ติดตามชมรายการนะครับ เพื่อความรอบรู้ในเรื่องเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์นั่นเองนะครับ วันนี้มีเรื่องราวดีๆที่มาเล่าให้ท่านฟังหลายเรื่องมาชมกันเลยนะครับ ด้านอสังหาริมทรัพย์เนี่ยเราควรจะรู้อะไรบ้าง หลายเรื่องก็เป็นเรื่องที่ ต้องรู้ควรรู้หรือไม่จำเป็นต้องรู้ แต่เรื่องเหล่านี้นี่เป็นสิ่งที่เราควรจะรู้นะครับ อย่างเรื่องแรกเนี่ย ก็คือว่า เราจะไปค้นหาอดีต เพื่อไปพบอนาคตได้ยังไง เราคงจะทราบเนี่ยครับว่าอนาคตเนี่ยมันสืบค้นได้จากในอดีต อู้เราจะไปค้นคว้ายังไงบ้าง ที่เราจะสามารถที่จะค้นคว้าสิ่งเหล่านี้แล้วเนี่ยมั่นใจได้ว่าอนาคตจะไปทางไหน อันนี้เป็นทักษะอย่างหนึ่งเหมือนกันนะครับ ไม่ว่าเราจะเป็นนายหน้า เราจะเป็นนักพัฒนาที่ดิน เป็นผู้บริหารทรัพย์สิน เป็นผู้ประเมินค่าทรัพย์สินอย่างผม หรือเป็นนักลงทุน นะเราก็ต้องรู้นะว่า อนาคตเนี่ย มันจะเป็นยังไง นะ ถ้าเราไม่รู้นะครับ ว่าอนาคตเป็นไงโดยที่ไม่รู้จักการค้นคว้าหาอดีตเนี่ย อันนี้คงจะเป็นปัญหาสำหรับเราเหมือนกันนะครับนะเราจะไปค้นคว้าหาอดีตยังไงที่จะทำให้เรามั่นใจได้ว่าสิ่งที่เราคิดนั้นเนี่ยถูกต้องนะครับนี่คือสิ่งที่ฝากไว้เนี่ยครับเราอยากจะรู้เนี่ย ก็ต้องไปค้นคว้าแต่วิธีการค้นคว้าเนี่ยมันเป็นทักษะสำคัญอย่างหนึ่งเหมือนกันนะครับ นะถ้าไม่รู้มันก็ไม่สามารถที่จะไปสู่ความสำเร็จของเราได้นะนี่คือสิ่งที่ฝากเอาไว้นะครับว่าเราจะไม่ต้องรู้ในเรื่องของการค้นคว้าในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ หรือว่าถ้าเราอยากรู้เนี่ย นะ ประสบความสำเร็จเนี่ยนะครับเราต้องคิดถึงว่าเราจะ ต้องเข้าใจกฎของความคาดหวังยังไงบ้าง นะเราทำวันนี้นะอนาคตมันจะเป็นยังไง นี่คือความคาดหวัง นะเราไม่ได้ หวังว่าจะสำเร็จอย่างนั้นอย่างนี้นะครับแต่เรารู้ว่าสิ่งที่เราทำอันนี้ มันจะส่งผลต่อเราในอนาคตอย่างไร นะเราเรียกว่าเป็นการ anticipate ก็คือการที่เราจะคาดการณ์ได้ นะครับโดยเป็นกฎอย่างหนึ่งเนี่ยครับกฎของความคาดหวังนะครับ นอกจากนี้เนี่ยถ้าเราอยู่ในวงการใดๆเนี่ยครับเช่นวงการแฟชั่นโชว์ วงการดารานะวงการ อสังหาริมทรัพย์อย่างผมอยู่เนี่ย นะเราต้องเข้าใจเรื่องของวัฏจักร มันมีวัฏจักรยังไงบ้าง วัฏจักรเนี่ยก็เป็นเรื่องของการที่มีการเฟื่องขึ้นมาแล้วก็ฝ่อลงไป แล้วก็ฟุบลงไปแล้วก็ค่อยๆฟื้นขึ้นมาใหม่ เฟื่อง ฝ่อฟุบฟื้นอะไรอย่างเงี้ยเป็นรับต้นเนี่ยนะครับนี่คือสิ่งที่เราต้องเข้าใจ เราเข้าใจจริงไหมนะครับว่าวัฏจักรของอสังหาริมทรัพย์มันยังไงกันแน่ ที่สำคัญนะเรากำลังอยู่ในช่วงไหนของวัฏจักร อยู่ในช่วงกำลังเฟื่อง หรืออยู่ในช่วงที่กำลังฝ่อ หรืออยู่ในช่วงที่กำลังฟุบ นะหรืออยู่ในช่วงที่กำลังค่อยๆฟื้นตัว เพราะเราอยู่ในแต่ละช่วงเราก็รู้ว่าวันนี้เราช่วงนี้เขาน่าจะเป็นยังไงอย่างเช่นตอนนี้เราอยู่ในช่วงที่เฟื่องฟู เราก็รู้ว่าอนาคตมันต้องฝ่อ ไม่ช้าก็เร็ว ก็ต้องเตรียมตัวไว้ใช่ไหมครับ นะถ้าเราอยู่เป็นนักธุรกิจหรือนักลงทุนในวงการใดๆนะเราก็ต้องรู้ว่าตอนนี้เราอยู่ในช่วงนั้นหรือเปล่า หรือถ้ามันแบบว่ากำลังแบบดำดิ่งสุดๆเราก็จะต้องคาดได้ว่า ข้างหน้าเนี่ยจะมีแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ใช่ไหม เราต้องอดทนยังไงบ้าง ถ้าเราจะยืนยงในวงการอสังหาริมทรัพย์หรือวงการใดก็ตามเนี่ย จำเป็นที่จะต้องรู้สิ่งเหล่านี้ใช่ไหมครับ หรือว่า เราก็คงต้องคิดให้ได้นะถึงเรื่องอายุไขอ่ะ อายุไขของเรานี่มันจะอยู่ได้อีกนานไหม นะ ซึ่งก็ขึ้นอยู่วันนี้เหมือนกันนะครับเช่นเรากินอะไรไปเยอะๆมันก็อาจจะทำให้อายุไขสั้น นะกินผักพืชผลไม้ก็บอกว่าจะทำให้อายุยาวๆ ทีนี้เราจะประมาณการอายุไขได้ยังไงบ้างคนเราต้องคำนวณใช่ไหม ถึงแม้ว่ามีคนบอกว่าคนคำนวณ มิสู้ฟ้าลิขิต นะแต่ว่า อีกทางหนึ่งเนี่ยฟ้าลิขิตก็ไม่สู้มานะตนเหมือนกัน นี่คือ สัจธรรม เรียกว่า เป็นความจริงในด้านตรงกันข้าม ที่จะเกิดขึ้นดังนั้นเราต้องคาดการณ์ได้ว่าเอออายุไขเนี่ยมันจะมีมากมีน้อยยังไงบ้าง การขายอสังหาริมทรัพย์นี่ต้องมีการบริหารจัดการที่ดีนะครับเราถึงจะประสบความสำเร็จ อาร์ อี หนึ่งสามสอง Super Sales เทคนิคการบริหารการขายอสังหาริมทรัพย์ การขายอสังหาริมทรัพย์นี่ต้องมีการบริหารจัดการที่ดีนะครับ เราถึงจะประสบความสำเร็จ จะวางแผนยังไงดี จะขายอย่างทะลุทะลวงอย่างไรดี นี่เป็นเรื่องสำคัญที่ ผู้เป็นเจ้าของโครงการต้องทราบ ผู้บริหารโครงการนั้นๆต้องทราบ นายหน้าก็ต้องทราบ นักลงทุน ก็ต้องทราบอย่างดีนะครับ เราจะได้ประสบความสำเร็จในการลงทุนในการขายอสังหาริมทรัพย์ของเรานั่นเองนะครับ ซึ่งหลักสูตรนี้เนี่ยครับทางโรงเรียนธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ไทยของเราเนี่ยตั้งใจอย่างมากนะที่จะสรรหาวิทยากรผู้มีความสำเร็จนะมีความรอบรู้ในการบริหารการขาย โดยตรงนะครับ การที่จะบริหารการขายให้ประสบความสำเร็จเนี่ยครับไม่ได้ขึ้นอยู่กับเจ้าของโครงการแต่เพียงอย่างเดียวนะครับ ขึ้นอยู่กับผู้บริหารการขาย เออเราจะเป็นผู้บริหารการขายอย่างไร ถึงจะเป็นขั้นเทพนะถึงจะประสบความสำเร็จอย่างแท้จริง ไม่ใช่ลักษณะของการสร้างภาพอะไรแบบนี้นะครับ โรงเรียนธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ไทยของเราก็เลยเน้นนะครับ เพื่อให้ท่านเนี่ยได้มีความรู้นะได้มีความเข้าใจเกี่ยวกับการบริหาร ชั้นเลิศอันนี้ อย่าลืมมาเรียนกับเราที่นี่นะครับ ณ โรงเรียนธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ไทยครับ เราเป็นนักลงทุนนะเราก็ต้องเข้าใจอีกอย่างหนึ่งนอกจากเรื่องวัฏจักรเนี่ยนะครับ เราก็ต้องเข้าใจเรื่องเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงตามฤดูกาล ในแต่ละฤดูเนี่ยมันก็แตกต่างกันใช่ไหมครับ อย่างเช่นสัตว์เนี่ยก็มันมีเรื่องของ เอ่อฤดูผสมสัตว์ผสมพันธุ์อย่างนี้เป็นต้น นะหรือฤดูในการซื้ออสังหาริมทรัพย์ ฤดูในการขายอสังหาริมทรัพย์นี่เป็นเรื่องที่ น่าสนใจไม่น้อย นะเราจะต้องเข้าใจเรื่องฤดูยังไงบ้าง ฤดูในแต่ละ พื้นที่ก็ไม่เหมือนกันนะ ในพื้นที่แถบโลกทางด้านเหนือกับพื้นที่แถบโลกทางด้านใต้ก็รู้ใช่ไหมครับว่าหน้าหนาวมันคนละช่วงเวลา หน้าหนาวของ ยุโรปเนี่ยหรือประเทศไทยเราก็ตามเนี่ยครับเป็นช่วงมกรากุมภาธันวาอย่างนี้เป็นต้น แต่ถ้าหน้าหนาว ทางซีกโลกใต้อย่างเช่นที่ออสเตรเลียเนี่ย หน้าหนาวของเขานี่ก็ อยู่ในช่วง เดือนมิถุนากรกฎาสิงหาซึ่งเป็นหน้าร้อนของเราอย่างนี้นะครับเนี่ยนี่ก็คือ ฤดูกาลเมื่อไหร่ควรจะขายเมื่อไหร่ควรจะซื้ออย่างนี้เป็นต้นนะครับ ยิ่งกว่านั้นเนี่ยเราต้อง ดูดดีดลูกคิดรางแก้วเป็นนะอย่างเช่นเราต้องคาดได้ได้ว่าจะมีกำไรหรือขาดทุนยังไงบ้าง ถ้าเราทำแล้วไม่ขาดไม่กำไรเนี่ยครับเราคงไปทำบวชดีกว่านะไปบวชดีกว่าหรือว่าไปทำการกุศลอะไรอย่างหนึ่งแต่ถ้าเราทำเนี่ยเราต้องทำกำไรแต่ต้องไม่เป็นกำไรที่ไปเบียดบังผู้อื่น ไปขโมยของผู้อื่นเขาไปอะไรต่างๆอย่างนี้คงไม่ได้ นะเราจะต้อง คาดการได้ว่าเออมันจะมีกำไรยังไงบ้าง คุ้มไหมนะครับขาดทุนไหมนะอย่างนี้นะครับคือสิ่งที่เราต้องสามารถที่จะคิดอันนี้ได้ เราทำเป็นไหม ถ้าเราจะยืนยงในวงการใดๆก็ตามเนี่ยเราต้องคิดเป็นนะว่ามันจะมีกำไรขาดทุนยังไงบ้าง บนพื้นฐานที่เป็นธรรมนะครับไม่ใช่บนพื้นฐานที่ไปเอาเปรียบใครนะครับ อีกอย่างหนึ่งเนี่ย ถ้าท่านทำธุรกิจเนี่ยนะ หรือทำกิจการใดเนี่ย คุณ พวกเรารู้จักในการคิดวัดค่าความเสี่ยงไหมเออมันเสี่ยงมากมันเสี่ยงน้อยแค่ไหนเนี่ยนะ นะมันเสี่ยงมากไหมถ้าเราเสี่ยงมากแล้วก็อย่าเลย ถ้าเสี่ยงนิดหน่อยเอ้าสู้วะนะมีโอกาสเสียหายเหมือนกันแต่ว่าน้อยนะครับนะดังนั้นไม่ต้องกลัวมากเหมือนอย่างโควิดเนี่ย นะโควิดเนี่ยทำให้คนเสียชีวิตเนี่ยนะครับประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ โดยเฉพาะในประเทศไทยของเราเนี่ยครับแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ดังนั้น นะเราก็เสี่ยงสู้ไม่ต้องกลัวนะครับโอกาสที่จะติดเชื้ออาจจะมีแต่โอกาสที่จะเสียชีวิตนั้นยาก นะเนี่ยคือสิ่งที่เราต้องตีค่าให้ได้ว่าหรือวัดให้ได้ว่าเออมันมีความเสี่ยงมากไหม ถ้าเราไม่รู้เลยเนี่ยนะว่าไอ้ที่เรากำลังทำอยู่นี่มันเสี่ยงมากเสี่ยงน้อยนี่อันตรายไหม อันตรายใช่ไหมครับดังนั้นเนี่ย ถ้าเราอยากจะยืนยงในวงการใดๆก็ตามเนี่ยเราต้องรู้จักการคิดถึงเรื่องความเสี่ยง นะ หรืออย่างหนึ่งเนี่ย นอกจากความเสี่ยงแล้วเนี่ยนะเราขายสินค้าขายของเนี่ย เราต้องตั้งราคาเป็นอ่ะ จะตั้งราคายังไงดี เออจะตั้งราคายังไงดีที่ยังเป็นราคาที่มันเหมาะสม นะไม่ได้แพงเกินไปหรือถูกเกินไป จะตั้งราคายังไงดี นี่คือเรื่องที่เราควรจะรู้ใช่ไหมครับ นะเราควรจะรู้มากถ้าไม่รู้ <laughs> มันคงจะไม่ได้นะนี่คือสิ่งที่เราต้องพิจารณาให้ดีๆนะครับหรือว่าเออถ้าเราปลูกต้นไม้เนี่ยนะ เราคงรู้เนี่ยนะครับว่าถ้าเราอยู่ในวงการสวนยาง ต้นยางเนี่ยมันมีอายุ <coughs> นะ พอผ่านไปกรีดยางได้สักยี่สิบห้า สามสิบปีมันก็หมดอายุขัยแล้วยังอยู่ได้บางต้นยางบางต้นเนี่ยกรีดเป็นร้อยปีก็ได้ ต้นทุเรียนบางต้นอาจจะกรีดอาจจะ ตัดมา มีผลออกมาเป็นร้อยปีก็ได้ แต่โดยทั่วไปเนี่ยเขาทำอายุขัยประมาณห้าสิบปีที่มันออกเยอะๆแล้วก็หลังจากนั้นก็ปลูกใหม่คุ้มกว่า นี่คือการที่เราต้องคิดว่าเออสมมติถ้าเกิดมีอายุอย่างนี้เนี่ยนะ เออสวนทุเรียนสวนยางสวนลิ้นจี่ที่มีอายุที่แตกต่างกันเนี่ย ราคามันต้องต่างกันใช่ไหม เพราะว่ามันมีค่าเสื่อม แต่มันไม่ได้เป็นแบบตรงๆเลยมันเส้นตรงๆมันโค้งๆมันโค้งยังไง นะเราจะยืนยงในวงการอสังหาริมทรัพย์หรือวงการใดก็ตามเนี่ยเราก็ต้องรู้นะครับ หรือว่าเราอยากจะรู้จังเลยว่า สมมติถ้าเราเป็นเจ้าของห้างสรรพสินค้าหรือเจ้าของมาบุญครองอย่างเงี้ยนะครับนะหรือเจ้าของ ห้างสักห้างหนึ่งหรือศูนย์การค้าแห่งหนึ่งเนี่ยเราสังเกตเห็นใช่ไหม ถ้าเราร้านไหนที่เราเข้าไปปุ๊บเจอเลยเนี่ยไอ้ร้านนั้นเนี่ยค่าเช่าต้องแพง แพงใช่ไหมเพราะเจอก่อนเลยก็มีคนซื้อก็ตัดใจได้เลยนะโอกาสมากกว่า ดังนั้นเนี่ยถ้าอยู่ในตรงจุดนั้นเนี่ยนะครับมันก็ต้องราคาแพงกว่า ถ้าเข้าไปข้างในข้างในข้างในยิ่งลึกๆๆเนี่ยแน่นอนตามสภาพแล้วราคาต้องถูกกว่า ถูกไหมครับ ยกเว้นว่าเข้าไปตรงในใกล้ๆเนี่ยมันใกล้ห้องน้ำอีกเออ เนี่ยคนก็ต้องไปเข้าห้องน้ำกันบ่อยๆผ่านไปมีโอกาสปิ้งซื้อของได้เหมือนกันแต่นั้นราคาจะเพิ่มขึ้น หรือมาจะขึ้นอยู่กับขนาดใช่ไหมเราเช่าขนาดเล็กก็ราคาก็จะถูกก็จะแพงกว่าราคาต่อตารางเมตรนะก็จะแพงกว่าขนาดใหญ่ นะขนาดใหญ่ๆกว่าราคาต่อตารางเมตรก็จะถูกกว่าเพราะคนเช่าคนให้เช่าเนี่ยเขาก็รู้สึกว่าเขาสามารถที่จะปล่อยเช่าทีเดียวก้อนใหญ่ๆไปจะได้ไม่ต้องเสียเวลาหาคนมาเช่าประเภทแบบว่าเป็น จับปูใส่กระด้ง จับปูใส่กระด้งใช่ไหมดังนั้นอาจจะถูกกว่าเออเราจะต้องตั้งราคาไงจากปัจจัยสารพัดเนี่ย ทำไมถึงต้องเรียน ในหน้าอสังหาริมทรัพย์ที่โรงเรียนธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ท่านทราบไหมครับ ประเด็นสำคัญก็คือว่าที่นี่เนี่ยครับเราระดมผู้ที่มีความรอบรู้เรื่องเกี่ยวกับการเป็นนายหน้ามาสอนโดยตรงเลยครับ มีตั้งแต่นายหน้าระดับ international นะมีสาขาเยอะแยะเนี่ยครับมา สอนเรา มีนายหน้าไทยที่เป็นบริษัทใหญ่ที่ประสบความสำเร็จมาสอนเรา มีนายหน้า เอส เอ็ม อี ที่ประสบความสำเร็จมีทีมงานมาสอนเรา และก็มีนายหน้าบุคคลคนเดียวเนี่ยครับที่ประสบความสำเร็จงดงามมาสอนเราด้วย ดังนั้นมาเรียนที่นี่เนี่ยครับได้ครบเครื่องที่สำคัญนั้นก็จะได้เพื่อนใหม่ นะได้ network ที่เราจะทำงานต่อไปในวันหน้า เรียนในหน้าอย่าลืมมาที่นี่นะครับโรงเรียนธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ไทยครับ ถ้าเราเป็นแค่ เซลล์ เด็กๆเราอาจจะไม่ต้องคิดมากนะแต่ถ้าเราอยากเป็นผู้ประสบความสำเร็จ ในวงการ ไม่ว่าวงการอะไรใดๆก็ตามวงการอสังหาริมทรัพย์เนี่ยเราต้องตั้งราคาเป็น ถ้าตั้งไม่เป็นหนึ่งถ้าตั้งแพงเกินไปก็ไม่มีคนมาเช่า ถ้าตั้งถูกเกินไปก็เสียรู้เสียค่า ก็เสียค่าโง่ <laughs> คนมาเช่าก็สบายไปอย่างนี้เป็นต้น อีกอย่างหนึ่งเนี่ยที่เราควรจะรู้นะ ก็คือว่าเราต้องพยากรณ์ยอดขายของเราได้นะ เช่นว่าถ้าเราทำบ้านจัดสรรขายนะ หรือทำคอนโดขายเนี่ย มีหนึ่งร้อยหน่วย มันต้องหมดสักกี่ในเวลาสักกี่เดือนถึงจะหมด มันต้องพยากรณ์ ใช่ไหมพยากรณ์ว่าโอ้มันจะไปอย่างนี้ นะถ้าเกิดว่าเดือนแรก ขายได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เดือนที่สองขายได้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เดือนที่สามขายได้ สิบเปอร์เซ็นต์ นะ เอออย่างนี้เนี่ยนะมันจะทำให้แต่ละเดือนแต่ละเดือนมันควรจะขายได้เท่าไหร่ จะหมดภายในเวลากี่เดือนมันคงไม่ได้เป็นบัญญัติไตรยางศ์ง่ายๆใช่ไหมผมต้องคิดให้ถูกนะ ถ้าเราประกันประมาณการไม่ถูกเนี่ย นะเราก็อาจจะขายกว่าจะหมดก็เจ๊งพอดีอ่ะ นะไม่ได้กำไรเจ๊งพอดี นะไอ้ขายเร็วไม่ว่า <laughs> กลัวจะขายช้ากว่าที่เราคิด เจ๊งพอดี นะเราตั้งเวลาในการขายเนี่ยตั้งผิด นะเจ๊งได้เหมือนกัน นี่คือสิ่งที่เราควรจะรู้มากๆนะครับ ยิ่งกว่านั้นนะครับท่านทราบไหมว่าเราต้องรู้เรื่องเกี่ยวกับยุคสมัย เคยได้ยินใช่ไหมครับยุคสมัยมันเปลี่ยนไปแล้วนะ ยุคสมัยมันเปลี่ยนไปแล้ว ดังนั้นเนี่ยยุคสมัยหนึ่ง ก็เป็นแบบแบบหนึ่ง อีกยุคสมัยหนึ่งก็เป็นแบบหนึ่ง เช่นนะครับ เราคงเคยไปตลาดหนองมนนะครับตลาดหนองมนอยู่ที่แถว ชลบุรีใกล้ๆมหาวิทยาลัยบูรพาแถวนั้นเนี่ยครับบางแสน ตรงบริเวณนั้นเนี่ย มีคนไปช้อปปิ้งกันเยอะเพราะว่าซื้อของฝากใช่ไหมครับ แต่เดี๋ยวนี้เนี่ยยุคสมัยก็เปลี่ยนไปแล้วนะคนก็ยังไปซื้ออยู่นะครับแต่ว่ามันมีจุดอื่นๆที่อาจจะสะดวกกว่า หรือว่าก็ทางผ่านทางอื่น ดังนั้นจุดนั้น การขายของเนี่ยอาจจะขายไม่ได้ดีเท่าเมื่อก่อน ใช่ไหมดังนั้นเราต้องเข้าใจแล้วเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงแล้วมันยกจากที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่งยุคสมัยมันเปลี่ยนไปแล้ว นะดังนั้นเราจะคิดแบบเดิมๆไม่ได้ เห็นไหมครับ ถ้าจะยืนยงในวงการ เราต้องรู้สิ่งเหล่านี้ ถ้าไม่นั้นเราก็อาจจะอยู่แบบชั่วครั้งชั่วคราวหรืออยู่แบบไม่คิดมากนะอยู่แบบสังกตายอยู่แบบไปเรื่อยๆหมูไปชนบางตอเอานะอยู่อย่างแผลบวกว่าอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้น นี่คือสิ่งที่เราต้องคาดการณ์คำนวณได้นะครับ นะก็เลยฝากเอาไว้เนี่ยนะครับนะถ้าสนใจก็มาคุยกันได้ว่าจะทำยังไงจะถึงจะทำสิ่งเหล่านี้ได้ แต่ว่าถ้าเกิดมาไม่รู้เลยเนี่ยนะโอกาสที่เราจะยืนยงเนี่ยในวงการนี้เนี่ยคงจะยาก นะไม่ว่าจะเป็นหนึ่งเนี่ยเราจะต้องรู้จักค้นคว้าอดีตเพื่อที่จะ ค้นหาอนาคตนะหรือค้นคว้าอดีตยังไงจะได้พบอนาคตแบบไหนยังไงดีนะครับเราจะมีความเข้าใจในเรื่องกฎของความคาดหวังยังไงบ้างนะโดยสรุปนะครับหรือเราจะต้องรู้เรื่องวัฏจักรอสังหาริมทรัพย์ต้องมีวัฏจักรขึ้นลงยังไงธรรมชาติมันเป็นยังไงตอนนี้เราอยู่ในช่วงไหนเตรียมกันเนี่ย และยังต้องรู้เรื่องเกี่ยวว่าเออการเปลี่ยนแปลงตามฤดูกาลนะฤดูไหนควรซื้อฤดูไหนควรขายอย่างนี้นะครับหรือว่าเรื่องอายุไข มันจะอยู่ได้อีกนานไหมเนี่ย นะสิ่งที่เรากำลังลงทุนนี้เนี่ยมันจะอยู่ได้อีกนานไหม นะครับหรือว่าเรื่องเกี่ยวว่า เราดีดลูกคิดรางแก้วดูแล้วมันจะมีกำไรขาดทุนคุ้มหรือเปล่า นะถ้าไม่คุ้มถึงทำทำไปมันก็คงจะประสบเพศภัยมากกว่าวาสนา ถูกไหมครับนี่คือสิ่งที่เราต้องรู้เหมือนกันนะนอกจากนี้เนี่ยเราต้องรู้จักวัดค่าความเสี่ยงนะมันเสี่ยงมากไหม คุ้มไหมที่เราจะลงทุน กับแบกรับความเสี่ยงอันนี้ไว้เนี่ย คุ้มไหม ถ้าเรายืนยงในวงการอสังหาริมทรัพย์ต้องรู้จะยืนยงในวงการไหนก็ต้องรู้ นะหรือเราจะซื้อจะขายเนี่ยต้องมีหลักในการคิดยังไง ยิ่งโดยเฉพาะอย่างโรงแรมในช่วงนี้เนี่ยขายยาก ไม่มีคนพักไม่มีรายได้ก็ขายยังไงนะครับหรือว่าเออ ต้นไม้เอ่ยหรืออะไรต่างๆเนี่ยมันมีอายุที่ชัดเจนนะ แล้วก็มันก็เสื่อมค่าลงไปเรื่อยใช่ไหมดังนั้นเนี่ยเออสวนทุเรียนที่มีอายุสิบปีกับสวนทุเรียนอายุสี่สิบปีเนี่ยไอ้สี่สิบปีต้องถูกกว่าไอ้ที่สิบปีใช่ไหมเพราะสิบปียังเก็บเกี่ยวได้อีกเยอะ แล้วคำนวณยังไงล่ะเออ เนี่ยเราต้องไปรู้จักคำนวณให้ได้นะครับสวนทุเรียนสวนลิ้นจี่สวนยางอย่างเงี้ย คือเราไปซื้อ ชุยชุยส่งเดชเนี่ยอาจจะ ทุนหายกำไรหดได้นะครับ หรือเราจะตั้งค่าเช่าเราสมมติเราทำตลาดนัด นะทำตลาดนัดจะตั้งค่าเช่าจุดไหนถ้าราคาเท่าไหร่อะไรเงี้ยนะต้องคิดให้เป็นนะครับหรือว่าจะตั้งราคาขายเออเนี่ยขายเท่าไหร่ดี นะเข้าซอยไปลึกๆขายยังไงดี อยู่ต้นซอยขายเท่าไหร่ดี นะ หรืออย่างที่บอกเมื่อกี้ตอนแรกเนี่ยครับว่าเราต้องเข้าใจอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของว่า มันมียุคสมัยที่เปลี่ยนไปแล้วนะเราจะไป เ, เชื่อแบบเดิมๆนี่ไม่ได้ นะครับนะดังนั้นก็ฝากไว้นะครับนะนี่คือจะยืนยงในวงการใดเนี่ยต้องคิดอย่างนี้ให้เป็น ถ้ายังคิดอย่างนี้ไม่เป็นนะ โอกาสที่จะสำเร็จยาก โอกาสที่จะอยู่อย่างไม่ค่อยสำเร็จ มีง่าย นะครับ หมดเวลาแล้วครับสำหรับรายการเด็ดอสังหาที่ศูนย์ข้อมูลวิจัยและประเมินค่าอสังหาริมทรัพย์ไทยจัดขึ้นเพื่อทุกท่านโดยเฉพาะนะครับหวังว่าท่านจะได้รับความรู้กันตามสมควรโอกาสหน้าอย่าลืมมาติดตามชมกันต่อนะครับแต่วันนี้ทีมงานของผมและผมเองคงต้องขออนุญาตลาทุกท่านไปก่อนนะครับ ขอให้ทุกท่านมีสุขสวัสดิ์ สวัสดีครับ
ฝากกด Live กดแชร์เพจ ดรโสพลสี่ และอย่าลืมกด Subscribe ช่อง Youtube Sopon Pornchokchai ด้วยนะคะ